อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูผัดเผ็ดลูกชิ้นปลา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำตะไคร้ซอยใส่ในครก ตามด้วยข่า พริกแห้ง ขมิ้น แล้วก็เกลือ จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดค่ะ พอได้ประมาณนี้ก็ใส่กระเทียม หอมแดง แล้วก็กะปิ แล้วก็โขลกต่อให้ละเอียดเข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีประมาณนี้แล้วก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วนำถั่วฝักยาว มาหั่นเฉียงแบบนี้นะคะ ต่อด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ฉีกใบมะกรูด เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ ผัดๆให้มีกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ผัดน้ำตาลปี๊บกับเครื่องแกงให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายแล้วก็เปลี่ยนสีเข้มขึ้น พอได้ที่แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ผัดลูกชิ้นปลาให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย แล้วก็ผัดต่อค่ะ ใส่ส้มแขก น้ำปลา ผัดผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอลูกชิ้นปลาสุกได้ที่แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ผัดผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ตักเสิร์ฟใส่จาน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะกับเมนูผัดเผ็ดลูกชิ้นปลา เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อม เผ็ดหอมเครื่องแกงมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ